การลงข้อมูลการตรวจร่างกายนะคะ ให้เราคลิกไปที่การตรวจร่างกายค่ะ จากนั้นตัวระบบก็จะแสดงรายการการตรวจร่างกายมาให้นะคะ ว่าจะมีการตรวจร่างกายอะไรบ้าง เราสามารถกดเลือกที่ drop down ได้ค่ะ ก็จะมีให้เลือกว่ามีการตรวจร่างกายแบบไหนบ้าง มี abnormal มี normal หรือไม่ได้ตรวจค่ะ ในกรณีที่ผู้มารับบริการเป็น normal ทั้งหมดนะคะ เราสามารถกดไปที่ปุ่ม normal all ได้ค่ะ ตัวระบบก็จะแสดงเป็น normal ทั้งหมด ถ้าเราต้องการจำค่านี้ไว้ เราสามารถกดไปที่กดจำค่าตรงนี้ได้ค่ะ จากนั้นเดี๋ยวจะลองเปลี่ยนข้อมูลดูนะคะ แล้วลองกดจะใช้ค่าดูค่ะ ตัวระบบก็จะแสดงตัวที่เราจำค่าไว้นะคะ ตัวระบบก็จะมีให้เขียน detail ลงได้นะคะ เป็นรายละเอียด หรือเราต้องการใช้ข้อมูลการตรวจร่างกายของเราไว้ใช้ครั้งหน้า เราสามารถกดไปที่ Template ได้ค่ะ เราสามารถกำหนด Template ไว้ใช้ครั้งหน้าได้ค่ะ โดยคลิกไปที่ปุ่มเพิ่มค่ะ ตั้งชื่อ Template ค่ะ จากนั้นกดปุ่มบันทึกค่ะ เวลาถ้าเราจะใช้นะคะ ให้กดไปที่ปุ่มใช้ได้ค่ะ